5 ธันวาคม 2024 นะคะท่านผู้ชมอยู่กับน้ำอ้อยวราภรณ์ยารังษีนะคะเราทำเกี่ยวกับเรื่องของการปรับโครงสร้างดินแต่ว่า วันนี้ด้วยความที่เป็นวัน ที่ 5 นะคะแล้วก็เป็นวันเขาเรียกว่าเป็นวันดินโลกนะคะ เขากำหนดให้เป็นวันดินโลกนะเพื่ออาจจะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่าน พระราชทานในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง ลักษณะของการปลูกทุกอย่างที่ทานทุกอย่างที่ปลูกแล้วก็ปลูกแบบผสมผสานไม่ทำพืชชงเชิงเดี่ยวนะคะ ทีนี้ท่านจะให้ความสำคัญกับในเรื่องของดินและน้ำอย่างวันนี้น้ำอ้อย ให้ดูเนี่ยก็คือน้ำอ้อยขุดบาดาลนะคะแล้วก็ปล่อยน้ำมาตามอย่างเงี้ยตอนแรกนะคะที่เราทำเราทำแบบนี้นะคะ เราทำแบบนั้นนะคะปรากฏว่าเฮ้ย อ้าวข้างล่างอะ น้ำไม่ถึงดินดินไม่ได้นะคะดินไม่ได้น้ำเราก็เลย จัดการให้น้องขุดเป็นคลองไส้ไก่ สรุปพระบาทสมเด็จพระรัชกาลที่ 9 เราเนี่ยพี่ดิ๊กลงน้ำแล้วก็ต่อสายเลย แล้วก็ดึงสายไปได้เลย สิ่งที่เราทำก็คือการที่ เราพยายามจะให้แบบ ใช้แรงน้อยอ่ะปรากฏว่า เราทำแล้ว เราก็อย่างนี้เลยค่ะพอให้เด็กขุดคลองปุ๊บก็เสียบเป็นอย่างนี้ลากไปเลย ทีนี้ตอนแรกเราทำแบบนั้นนะคะปรากฏว่าไม่ work เพราะว่าพลาสติกอ่ะเขาคุมน้ำไว้ กลายเป็นน้ำไม่ได้ดินไม่ได้น้ำ ผลที่สุดมาพระละน้องก็ลองทำดูนะคะว่าเอ๊ะเราก็คิดว่าทำไมเดี๋ยวถ้าเกิดเราทำคลองไส้ไก่น้ำก็หายไปหมดสิน้ำมันจะหายไปหมดปรากฏว่านี่คิดเองพอทำจริงๆแล้วต้องยอมรับว่าสิ่งที่ท่านทำนี่คือสิ่งที่ท่านดำรัสบอกนี่ก็คือท่านทำมาก่อนหมดแล้วนะเพราะว่าท่านก็จะ ทำในแปลงของท่านที่ในวังด้วยใช่ไหม ทีนี้อันนี้นะคะมันก็จะแยกสายออกมาอย่างนี้แล้วเราไม่ต้องลดน้ำเลยอันนี้ก็เป็น ต้นกุหลาบที่เราปลูกไว้ทีนี้ เราก็อันเนี้ยดอกด้วยนะคะน้องม้อยทดลองหลายอย่างด้วยเพราะว่าที่ทดลองกับกุหลาบเพราะว่า เห็นเขาใช้สารเคมีกันเยอะมากนะคะเราเรียกว่าสารเคมีเลยเพราะว่า เขาใช้ประมาณ3ตัวค่ะในการพ่นกุหลาบ แต่เป็นเคมีเลยเป็นยาฆ่าแมลงอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือสารเคมีเป็นยาฆ่าแมลงเป็นอะไรแล้วเมื่อลองปลูกโดยที่ไม่ใช้ อะไรเลยนะคือหมายความว่าใช้ภายใต้แบรนด์เราก่อนดินน้ำแค่นั้นเองแล้วก็มิสเตอร์ฮิวมัสเราแล้วก็อันนี้ก็จะมีของปราดแต่ว่าต้นเนี้ยเราเพิ่งจะใส่ไปเมื่อวานนะคะเราลองปุ๋ยสูตร16 16 16เขาบอกว่าเขาใส่กับ ไอตัวอันนี้นะคะตัว เขาเรียกอะไรเอาใส่กับตัวกุหลาบนะคะสูตร16 16ทีนี้อันนี้ไม้ดอกแล้วตอนนี้น้ำอ้อยเอาผักเชียงดาเนี่ยที่เลือกผักเชียงดามาปลูกเลาะรั้วเพราะว่า ตรงเนี้ยมัน ผักเชียงดาเนี่ยเป็นผักที่ถือว่าเป็นควีนเป็นราชินีของ พืชทางเหนือเรานะคะเป็นพืชผักที่เป็นลักษณะของ การที่ เขามีสารต้านอนุมูลอิสระ พอทานเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะทำให้ ไปช่วยลดเรื่องความดันเบาหวานนะคะหรือว่าเป็นโรคพวกโรคมะเร็งอะไรเงี้ยเป็นตัวที่กินแล้วจะไปสร้างภูมิคุ้มกันประเภทอย่างนี้นะคะเพราะผักเชียงดาเนี่ย ถือว่าเป็นควีนเลยของเหนือนะเพราะนั้นเนี่ยน้ำอ้อยก็เลือกเอาผักเชียงดาเนี่ยปลูกเลาะรั้วนะคะก็อันนี้ น้ำอ้อยไปตัดแต่งกิ่งที่ริมบ้านแล้วพอก็ไปเปิดใน YouTube แหละค่ะต้องขอบคุณใน YouTube ที่แบ่งปันนะ ก็ทำแบบเขาอะลองดูที่ว่าเราคือ เราเป็นคนที่เหมือนปลูกอะไรก็ไม่งามปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นอ่ะทีนี้น้ำอ้อยก็จะลองก้นหลุมด้วยอันนี้นะคะนี่พอภายใต้แบรนด์เรานะคะมิสเตอร์ฮิวมัสวันนี้เป็นวันที่5นะคะของเดือนธันวาคมก็เป็น วันดินโลก ตัวนี้ก็น้ำอ้อยถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เป็นทางเลือกของเกษตรกรที่เราเรียกว่าทางลัดนะคะเพราะว่าของเราเนี่ยนี่เวลาได้มาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะแล้วเราปั้นแบบเม็ดไม่เป็นเม็ดแต่ว่าถ้าบางคนเนี่ยเขาเฉพาะเจาะจงว่าจะเข้าเครื่องพ่นนะ จะเอาไปหยอดกับพวกข้าวโพดนะนี่ต้องแจ้งมาก่อนแต่ส่วนใหญ่เราทำเรื่องไม้ผลกับดินเนี่ย ถ้าทำแบบนี้มันจะเร็วอันนี้น้ำอ้อยจะใช้รองก้นหลุมนะคะเราใช้มิสเตอร์ฮิมัสเราลองก้นหลุมก่อนแล้วมันก็จะง่ายๆอย่างนี้เลยเนี่ยประมาณ1กำมือเราก็ใส่ไป อย่างนี้นะคะนี่ อ่ะเดี๋ยวน้ำอ้อยจะสาธิตให้ดูสัก นี่นะคะสัก4หลุมแล้วกัน นะ อ่ะ นี่อันนี้เราลองก้นหลุมด้วยอย่างนี้ละใช่ไหมคะพอน้ำอ้อยได้ผักเสียงดามานี่นะคะ ผักเสียงดามานะ ก็อันนี้ไม่เคยปลูกนะครั้งแรกเลยที่ ทำการปักชำแล้วเขาขึ้น นะคะ มันก็จะ เอาเขาออกมา แล้วก็ น่าจะโหดร้ายนิดนึงนะคะ นี่เอาออกนะคะ เอาออกแล้วนะมันก็จะ เอาลงอย่างนี้เลยอันนี้ต้นที่มันเล็กๆหน่อยอ่อนแอหน่อยเราก็อาจจะ เอาไว้ที่เขานิดนึงนะคะนี่เห็นไหมได้ราก ปกติอ่ะ เป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนว่ามือร้อนทำอะไรก็คือปลูกอะไรก็ตายอย่าไปอยู่ใต้ความเชื่อแบบนี้นะว่าทดลองเลยขอให้ดินดีน้ำดีปุ๋ยดีและทำให้ถูกวิธีเท่านั้นแหละค่ะ เราก็จะได้อาหารกินถ้าเราอย่างนั้นอ่ะถ้าเราพูดอย่างนั้นอ่ะวันหลังเราก็ไม่ต้องกินอะไรมัน นะถ้าไม่กินปุ๊บก็นี่น้ำอ้อยก็จะกลบนี้ไปเลยนะคะ กลบ นี่ วันนี้เป็นวันที่5นะเป็นวันดินโลก เราก็มาช่วยกันปลูกนะคะปลูกเพื่อที่จะทำให้ดินเนี่ย มี สิ่งที่ช่วยมีเหมือนกับพระราชาก็ต้องมีราษฎร <laughs> เทียบไงดี ก็คือบ้านก็ต้องมีเขาบอกว่าบ้านไหนที่สมบูรณ์ก็คือต้องมีทั้งคนแก่นะมีทั้งคนหนุ่มมีทั้งเด็กนะคะนั่นนะคือบ้านนั้นสมบูรณ์เพราะนั้นเราก็จะให้เขา ทำอาหารด้วยและทำสิ่งแวดล้อมด้วย พอมีพืชมีน้ำมีดินที่ดีมีธาตุอาหารที่ครบของเราจะเน้นเรื่องของธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมนะคะสิ่งที่เราเน้นนะ อันนี้น้ำอ้อยได้อยู่หลายต้นนะนี่อู้กระถางเดียวนิดเดียวเองนี่ นี่นะคะเนี่ยเห็นไหมน้ำอ้อยใส่รองก้นหลุมอย่างนี้นะคะแล้วก็วางลงไปพยายามหันหน้าใบเนี่ยหาแสงเพราะว่าเขาจะได้แบบได้รับแสงมันก็กลบนะคะ กลบเนี่ยที่จริงเราก็ผสมมิสเตอร์ฮิวมัสเราได้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาบอกอีกตัวหนึ่งนะคะว่าใช้ยังไง สมมติว่าใส่ไปอย่างนี้นะคะ ใส่ วางเลยเดี๋ยวอันนี้อีก2ต้นเราก็จะ ลง อันนี้ต้นนี้ลงนี้ พยายามสร้างแหล่งอาหารนะคะอย่างน้อยเนี่ย เราก็นี่อย่างนี้นะคะถ้าเราได้แล้วปุ๊บเราก็พยายามแบบให้เขาได้น้ำเนาะ เนี่ยเห็นไหมน้ำอ้อยทำแต่คลองไส้ไก่เหมือนพระราชดำรัสของพระเจ้าอยู่หัวท่านพระราชทานไว้นะคะ วันนี้เราก็อาจจะพูด พระนามท่านบ่อยๆเพราะว่าในสิ่งที่ท่านดำรัสไว้ถูกต้องหมดทุกอย่างเพราะว่า ลองมาหมดแล้วนะคะทำมาหมดแล้วเดี๋ยวน้ำอ้อยจะปลูกอีกนะคะเนี่ยอันนี้เราก็จะทำอย่างนี้ เนี่ยนะคะบางทีน้ำอ้อยมีพวกเศษอะไรพวกเนี้ยเนี่ย ก็จะมาทิ้งแต่ถ้าเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะคะเดี๋ยวน้ำอ้อยจะลองทำอีกสไตล์หนึ่งนะถ้าใครมาเจอคลิปน้ำอ้อยอย่าลืมกดติดตามไว้ก่อนนะคะน้ำอ้อยก็จะมารีวิวให้ดูว่าในส่วนที่มิสเตอร์ฮิวมัสเราทำในแบบของเรานะในแบบของเราขอเน้นว่าในแบบของเราเราก็จะทำไม่เหมือนคนอื่นเขาล่ะค่ะเนี่ยบางทีพึ่งพากันบ้าๆบอๆใส่ไปเสียบไปบางทีก็จะขึ้น เนี่ยค่ะเขาได้น้ำละเห็นไหม ทีนี้น้ำอ้อยก็จะหว่านด้วยตัวนี้นะคะ มิสเตอร์ฮิวมัสตัว ค้างคาวสมมุติว่าถ้าตัวนี้ เราจะหนักเรื่องจุลินทรีย์นะคะเพราะเราขึ้นปั้นเม็ดเนาะ อันนี้ถ้าอย่างเงี้ยน้ำซอฟเราจะเยอะนะเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของไม่ดำซะทีเดียวไม่จะใส่อย่างนี้นะคะเพราะว่า ไอเนี่ยเราจะหนักเรื่องของจุลินทรีย์ใช่ไหมเราก็ใส่ไปเลยควับ นี่ เขาให้ช่วยเขาช่วยปรับนะคะ เนี่ยมันก็จะใส่อย่างเงี้ย เพราะไหนๆเขาก็ออกมาละนะคะลองก้นหลุมไปแล้วนะแล้วก็ใส่ข้างหน้าทีนี้ ไม้ตัวเนี้ยค่ะตัวนี้จะเน้นเรื่องของธาตุอาหาร เมื่อกี้เน้นจุลินทรีย์อันนี้ก็จะที่จริงแล้วเป็นผง นะแต่ว่าพอเราเปิดไว้แล้วน้ำหยดลงไปมันก็จะเป็นก้อนขึ้นมา นั้นเราก็จะ เป็นผงแบบนี้เราเน้นเรื่องธาตุอาหารเพราะน้ำจะฟูนะคะ แต่ไม่ดำเพราะไม่ใช่มีฮิวมัสตัวเดียวก็จะมีฮิวมัสยิปซัมโดโลไมต์ซีโอไลท์ฟอสเฟตคิงคาวสาลาย สารพัดค่ะทุกอย่างที่เป็นสูตรเราและอีก 50% เนี่ย จะเป็นน้ำซอฟเราละนะแต่ว่าเราเน้นเรื่องธาตุอาหารหลักรองและเสริมอยู่ในนี้หมดเลย เคยเอาไปเจอแลบของดร.สุมิตากับดร.สุนทรีที่จังหวัดจันทบุรีนะคะท่านไปออก ได้ลูกค้าเอาของเราไปแล้วไปตัว อาจารย์ถามว่านี่ของใครเป็นตัวค้างคาวเราเนี่ยค่ะตัวนี้นะคะตัวนี้นะ ตัวนี้ต้องมิสเตอร์ฮิวมัสเท่านั้นนะคะ ถ้าใครมาเจอคลิปเราก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ก่อนเราจะมารีวิวให้ดู เสร็จแล้วเนี่ยเข้าไปดูในลิงก์ด้านล่างนะม้อยฝากเบอร์โทรไว้ในลิงก์ด้านล่างนะคะสามารถ add ID Line มาถามกันได้หรือไม่งั้นยกหูถามเลยเอามาใส่กันต่อ อันนี้นะคะมันก็จะใส่อย่างนี้ สมมติว่าถ้าเราลดลักษณะใช้บัวลดสมมตินะคะ เราสามารถใส่อย่างนี้เลยเพราะว่า แมลงมันจะได้กลิ่นนะคะกำมะถันซัลเฟอร์ เนี่ย แล้วก็ อย่างอื่นนะคะอีกเยอะแยะเลยแคลเซียมอีกเราส่งให้สูงมากเลยเนี่ย เราก็ใส่อย่างนี้นะคะธาตุอาหาร จริงอ่ะเนี่ยกุหลาบอย่างเงี้ยข้อดีคือเดี๋ยวเขาแบ่งกันเองนะคะไม่ใช่ว่าเขาจะแย่งอาหารกันนะ คือเขาแบ่งกันด้วยในดินเนี่ยเขาแบ่งกันด้วย เนี่ยพอใส่งี้ปุ๊บท่านผู้ชมกุหลาบก็ได้ ดีปลีน้ำอ้อยก็ได้เห็นไหมคะดีปลีอยู่นู่น เสร็จแล้วมะม่วงก็ได้ท่านผู้ชมเหงยดูข้างบนนะคะ นี่ออกซิเจนเราก็ได้อีกเพราะเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมนี่ต้นกาแฟน้ำอ้อยก็ได้นั่น อาราบิก้า กาแฟได้ว่านได้กล้วยไม้ได้ นะคะกล้วยไม้เนี่ยอาศัยอาหารทางรากกล้วยไม้ได้ เราได้ออกซิเจน สิ่งที่สำคัญ คำว่า ดินชุ่ม ชื้น แต่ไม่แฉะ อ่ะมาดูกันว่าดินชื้นแต่ไม่แฉะในร่องน้ำเนี่ยท่านผู้ชม อันนี้เราปล่อยน้ำไปใช่ไหมเดี๋ยวเขาก็จะเป็นธารน้ำธรรมชาติเลย แล้วน้อยเน้นตรงให้เด็กออกกำลังกายด้วยหลังเลิกงานเราเล่นน้ำกันนะคะก็เป็นขูดสระใหญ่ทางโน้น ชื้นแต่ไม่แฉะ ในระดับดินเนี่ย50 เซนที่พืชกิน แต่ลึกลงไปกว่านั้นสมมติน้ำเราเยอะ เขาก็ดึงไปเป็นสะสมอยู่ข้างล่างให้ แต่ส่วนหนึ่งถ้าเกิดเราไม่มีพืชข้างบนปกคลุมเพื่อชะลอให้น้ำมันแห้งช้ามันก็จะพาไปดูในส่วนที่เราทำแบบนั้นเลยดินเปลือยเปล่าเลย ไม่มีหญ้านะคะเมื่อจะเห็นความแตกต่างเลยว่าดินจะแตกระแหงเลยแต่ถ้าเกิดดินที่มีของเราแล้วมีพืชปกคลุมอยู่ข้างบนเนี่ย สิ่งที่เราได้ก็คือความชุ่มชื้นทีนี้ดินชื้นแต่ไม่แฉะเป็นยังไงเนาะ ชื้นแต่ไม่แฉะแฉะนี่ก็คือแบบน้ำขังแฉะใช่ไหม ชื้นขนาดไหนเดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูตรงนู้นนะคะนี่เห็นไหมเห็นชั้นดินไหมคะพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาดูดขึ้นไปเนี่ยข้างบนเนี่ยถ้าเกิดเราลดตีสเปงเกอร์ มันก็แป๊บเดียวเองเพราะน้ำอ้อยให้เนี่ยประมาณสัก ไม่ถึง15นาทีนะคะวิ่งไปตามคลองไส้ไก่เนี่ย ไม่ถึง15นาทีอ่ะนี่ชื้นแต่ไม่แฉะ อันนี้คำว่าชื้นแต่ไม่แฉะนี่ชื้น บีบ แล้ว นี่ค่ะบีบ อันนี้เยอะเกินไปแต่ ถามว่ามันเป็นไรไหมก็โอเคตรงนี้เขาก็โอเค จะโอเคไม่โอเคเราดูทางใบ กุหลาบเนี่ยถ้ามันแฉะเกินชื้นเกินหรือมันรากเน่าเลย แต่อันเนี้ยคือโอเคปึ้งปังอันนี้ปลูกแบบเราไปดูนะคะเดินไปตามร่องเลยก็ได้นะคะอันนี้น้ำอ้อยก็นะพอได้อย่างนี้ปุ๊บนะคะท่านผู้ชมอย่าลืมว่าพอได้อย่างนี้ปุ๊บอ่ะเดี๋ยวเราก็เอาน้ำมาลดนะคะเพราะถ้าเกิดเราใส่ข้างบนเนี้ยเราต้องลดน้ำด้วยข้างบน เนาะเราก็อย่างเงี้ยค่ะลดน้ำด้วยนะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวไปดูทางโน้นนะคะ เดี๋ยวไปดูทางโน้นอ่ะ ไปดูทางโน้นว่าดินเราเป็นยังไงเดี๋ยวน้องจะจับนี่ ดูนะคะว่า กุหลาบที่เราปลูกนะคะ ดูว่ากุหลาบต้นละ50 บาทนะ ดูใบเขานะคะแล้วเนี่ยต้นมะพร้าวก็ได้กินด้วยเนี่ยท่านผู้ชมดูอ่ะ เดี๋ยวสองต้นเนี้ยแม่บอกว่าของเพื่อนบ้านที่เขาปลูกพร้อมเราเขาได้กินละ ของเราชะไหนเลยเพราะข้างล่างนี่คือ หิน เยอะมากนะคะ แล้วก็ด้วยความที่เราไม่ได้เคยให้น้ำเลยตรงนี้ ตอนเนี้ยเราทำแบบพระราชดำรัสของในหลวงแล้วเราปลูกทุกอนูให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเพราะเราเป็นเขตเทศบาลเป็นเขตเมืองจะเห็นได้ว่า เราอ่ะคือรถวิ่งผ่านตลอดอ่ะท่านผู้ชมมาดูตรงนี้นะคะเดี๋ยวให้กล้องเดินแพนมาทางนี้ อีกอย่างหนึ่งท่านผู้ชมดูนู่นนี่เป็นวันที่5นะ ดูเมฆ อากาศ ที่ยากนะคะหลายคนโทรมาบอกนะว่าสิ่งที่ยากที่สุดคือ อากาศมันไม่เอื้ออำนวย นะคะ เราเอาชนะสิ่งแวดล้อมไม่ได้จริงๆ แต่ว่าสิ่งที่น้ำอ้อยอยากจะบอกก็คือเราต้องเรียนรู้ที่จะปรับตัว อยู่กับเขาให้ได้ อยู่กับเขาแล้วไม่ใช่ฉันจะเอาอย่างเดียว <laughs> เฮ้ยฉันจะเอาอย่างเดียวฉันโลภฉันจะเอาอย่างเดียวเลย เขาว่าอะไรดีใส่ไปให้หมดเลยดินใส่ไปไม่นึกถึงผลกระทบที่จะตามมาข้างหน้าถามว่าทุกอย่างสุดโต่งอ่ะมันไม่ดี สุดโต่งเกินไปอย่างดินเป็นกรดจัดก็ไม่ดีด่างจัดก็ไม่ดีต้องกลางๆนะคะเพราะฉะนั้นสมมติเราทำพืช GAP ถึงส่งออกได้โอเคเราก็ใส่เคมีไปในระดับที่พอเหมาะพอควรนะคะแล้วเสร็จแล้วพอใกล้จะเก็บผลผลิต บางตัวที่เขาจะเขียนติดกระสอบอยู่แล้วว่า ใส่ในปริมาณเท่าไหร่ช่วงที่จะเก็บผลผลิตอย่าใส่นะ <laughs> เราก็อย่าใส่นะเขาให้ใส่1กิโลหรือครึ่งกิโลหรือ3ขีดหรือช้อนโต๊ะ1ช้อนชา ใส่ตามเขาบอกนะคะแต่ถ้าเกิดเราใส่ร่วมสมมติใครใช้มิสเตอร์ฮิวมัสเรานะคะ ใช้ของเรามันอยู่ที่คนนะสมมติว่าอ่ะจะทำแนวออร์แกนิกเลย แล้วเก็บผลผลิตไม่ต้องการให้มีสารตกค้างใดๆในพืชผลผลิตเราเลย เราก็ใส่ของมิสเตอร์ฮิวมัส 70% นะคะใส่ไอตัวที่เราจะใส่เข้าไปไม่ว่าปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีที่เราใช้อ่ะ ใส่ 30% อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็จะช่วยส่งทำให้เขาเนี่ยกินปุ๋ยได้ดีปุ๋ยจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีปุ๋ยอะไรก็แล้วแต่ จะทำให้เขากินปุ๋ยได้ดีเพราะเราเป็นตัวกลางในการนำพาเอาธาตุอาหารต่างๆส่งให้แก่พืชอุ้มน้ำได้ถึง25เท่ามากกว่าดินธรรมดาอันนี้คือเราเสร็จแล้วเราขี้เกียจค่ะเราเป็นคนขี้เกียจและขี้เกียจเสียเวลาด้วยแล้วก็สงสารเกษตรกรเพราะเราเคยทำมาแล้วเงินไม่เหลือแรงไม่เหลือผลที่สุดมาตายไปก็เยอะคนที่แบบอายุเท่าน้ำอ้อยหรือน้อยกว่าน้ำอ้อยหรือมากกว่าน้ำอ้อยคนไหนที่ยุ่งกับสารเคมีมากไม่รู้จักคลีนทั้งดินทั้งตัวเองเนี่ยตายไปแล้วเยอะมากเลย ที่จริงแล้วเราอยู่ร่วมได้เราใช้ในสิ่งทุกอย่างใช้ในปริมาณที่เหมาะสมได้ เคมีนะคะเคมีคำว่าปุ๋ยเคมี ก็ใช้น้อยลงนะ เสร็จแล้วใช้พยายามใช้สิ่งที่เป็นธรรมชาติเพราะของเราเนี่ยเป็นมิสเตอร์ฮิวมัสเราได้จากธรรมชาติด้วยนะแต่เราผสมสูตรเพราะเราขี้เกียจ ใส่ธาตุอาหารหลักรองและเสริมเข้าไปเลยง่ายคือใส่ลดน้ำหันหลังให้เลยส่วนใหญ่เขาจะเรียกของเราอย่างนี้ มาดูข้างบนว่าถ้ามีอะไรให้แก้ไขค่อยแก้ถ้าไม่มีอะไรให้แก้ก็ไม่ต้องแก้นะคะอันนี้ที่น้ำอ้อยมาเนี่ยเพิ่งปลูกใหม่นะคะมันก็เลย กลีบมันเลยไหม้นะท่านผู้ชมเนี่ย อันเนี้ยเพิ่งใหม่และอันนี้คือตัวฟื้นฟูของเราเป็นตัวฟื้นฟูด้วยนะคะเพราะนั้นพอนี่เห็นไหมงานกระถางนี่ที่จริงแล้วเขาตายเกือบจะตายแล้วน้ำตาลมาถึงนี่แล้ว พอเราใส่ไปนะคะอันนี้วันเมื่อเพิ่งใส่เมื่อวานนะปุ๋ยสูตร16 16เนี่ยพอดีลองด้วยทดลองดูว่าถ้าร่วมเคมีนิดนึงมันจะเป็นยังไงแล้วไม่ใส่เลยเราทำมานานแล้วที่ไม่ใส่เลยนะทีนี้เราก็ลองดูว่า ในสายที่แบบกึ่งอินทรีย์เคมีเราก็จะได้รู้ด้วยเราก็ใส่ ปุ๋ยสูตร16 16 16ไปนะคะแล้วเพราะว่าเขาว่าใส่กุหลาบอ่ะแต่อันนี้เพิ่งใส่ไปเมื่อวานแต่ไอ้ยอดพวกเนี้ยของเราอะที่ฟื้นมาเนี่ยท่านงานในกระถางเห็นไหม บางทีตายแล้วเขาก็ยังฟื้นขึ้นมาอันนี้คือลักษณะของการฟื้นฟูต้นฟื้นฟูดินนี่คือหน้าที่ของเราอยู่แล้ว เสร็จแล้วพยายามอย่าใช้ยาฆ่าหญ้านะคะ ยาฆ่าหญ้าเนี่ยถามว่าแต่บางทีเนี่ย ในที่น้ำอ้อยดูแลลูกค้าอยู่เยอะเลยนะหลายแปลงเนี่ยทั้ง หลายที่เขาก็จำเป็นต้องใช้ไงแต่ใช้แล้วปุ๊บไอ้สิ่งที่เราทำก็คือเขาบอกว่าคุณอ้อยของคุณอ้อยเก่งมากเลยนะ พอใช้ยาฆ่าหญ้าเนี่ยปรากฏว่าของเราเนี่ยไปต่อได้นะคะแล้วเราก็จะพยายามคลีนแล้วน้ำอ้อยพยายามจะผสมสูตรที่จริงเราทำได้อยู่แล้วตรงเนี้ยเพราะเราดูแลทั้งไร่อ้อยมันสำปะหลังนะคะ อ้อยมันสำปะหลังแล้วก็ยางพาราเนาะที่ใช้เคมีกันเยอะอ่ะก็จะเป็นมันสำปะหลังกับอ้อยนี่แหละที่เห็นนะ เขาบอกว่าคุณอ้อยของเราเก่งมากเลยนะพอเวลาเราใส่แล้วปุ๊บแบบปรากฏว่า เราต้องใช้อ่ะยาฆ่าหญ้าเราต้องใช้นี่คือเกษตรกรยืนยันเลยนะเราต้องใช้ ไม่ใช้สู้มันไม่ไหวแต่ของเราเก่งนะคะเพราะว่าบางทีพอใช้แล้วปุ๊บของเรานี่ก็ยังโตของคนอื่นนี่บางทีพอขาดน้ำนิดนึงไปเลยแต่ของเราเนี่ย มันขาดน้ำอยู่ช่วงนึงมันอยู่ได้แล้วพอได้น้ำมาส่งปุ๊บมันไปเลยนะคะทิ้งเลยแล้วก็ ไอ้ที่เขาใช้ยาฆ่าหญ้าหญ้าก็ตายหมดเหมือนกันแต่ว่าพืชของเราที่ใส่ในของเรามันก็เก่งอย่างเงี้ยอันเนี้ยน้ำว่าจะฝากไว้เบอร์โทรในลิงก์ด้านล่างนะคะสามารถ add ID Line แล้วจะไลน์มาถามหรือว่าโทรมาถามได้เลยแล้วก็สิ่งที่เราทำก็คือการลดต้นทุนให้กับเกษตรกร ทำให้ดินดีธาตุอาหารให้ครบ ขาดอะไรแล้วให้ท่านผู้ชมใส่เองนะคะเพราะว่าของเราเนี่ยเป็นนวัตกรรมนะคะตัวค้างคาวเนี่ยเป็นนวัตกรรมตัวนี้ก็เป็นนวัตกรรมคำว่านวัตกรรมคือดินจะดีภายใน3วัน7วัน15วันโดยที่ท่านไม่ต้องไปหาอะไรมาใส่ ไม่ต้องหาอะไรมาแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ฟางก็แพงไม่ใช่ว่าไม่ให้ใช้นะแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่า เราไม่มี แล้วหาก็ซื้อยากไม่ต้องสรรหาทำค่ะ ใบเบยอะไรของเขาเนี่ยตัดแล้วเอาลงเลย จะเป็นโรคไม่เป็นโรคของน้ำอ้อยนี่ก็เคยทำให้ดูของมะเดื่อฝรั่งแล้ว เป็นโรคแล้วเสร็จแล้วเราก็ตัดกิ่งก็ให้เอาใบอะไรทิ้งไว้ข้างล่างกลบเลยก็ไม่เห็นมันเป็นอะไรโรคก็ไม่ระบาดต่อนะคะแต่ว่าต้องแบรนด์เราเท่านั้นนะ ภายใต้แบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสเท่านั้นเวลาเราใส่มันก็แล้วแต่ค่ะงานในกระถางก็ 2-3 กำมือ ไอลงไปรองพื้นก็1กำมือ2กำมือนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นแบบไม้ผล เราลองก้นหลุมอาจจะ1กิโลแล้วข้างบนอีก1กิโลอะไรเงี้ยแล้วเราใส่ให้เกินรัศมีเกินปลายใบมันอยู่ที่พืชต้นโตต้นเล็กอย่างบางคนเนี่ยที่เราเคยทำให้กับ ผู้ว่าที่ท่านเกษียณจากสมุทรปราการมาท่านก็เบ้าเอาต้นมะพร้าวที่พร้อมออกลูกเลยเนี่ยมาลงนะคะนั่นเขาใช้2กระสอบ เอาแมคโครจกลงไปแล้วใส่ของเรา1กระสอบมิสเตอร์ฮิมัสการ์ตูนนะคะแล้วก็เอาต้นลงแล้วก็กลบเสร็จเขาก็เอามิสเตอร์ฮิวมัสของน้ำอ้อยที่เป็นตัวการ์ตูนเหมือนกัน เอาขึ้นเอาไว้ข้างบนรอบโคนอย่างเงี้ยอีก3ปีเจอกันก็ยังไหวอยู่นะแล้วก็ออกเลยเขาบอกโอ้โหผ่านไปเนี่ยเขาก็ออกตลอดทีนี้เราอยากได้อะไรเราก็เติมแต่ว่าน้ำอ้อยบอกว่าให้ดูก่อนเสร็จแล้วผลไม้ทุกอย่างเราลองชิมดูก่อนอย่างมะละกอเนี่ยแทบไม่ต้องใส่อะไรแล้วนะคะก็หวานจนไม่รู้จะหวานยังไงเหมือนชื่อน้ำอ้อยนี่แหละค่ะงั้นวันนี้ภายใต้แบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสน้ำอ้อยนะคะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละนะดูนะคะต้นน่ะสมบูรณ์เห็นไหมยอดใหม่ก็มาเนี่ย ก็ ดินน้ำนะคะที่สัมพันธ์กันนะเนี่ยดินนี่เห็นไหมเนี่ยพอเราปล่อยปุ๊บเนี่ยเขาก็ได้ แล้วกบเขียดอะไรก็ฝังตัวอยู่ในนี้เต็มไปหมดเลยเพราะของเรานี่เป็นอินทรีย์ 100% นะคะแต่เราการันตีว่า3 วัน 7 วันเห็นผลโดยที่ไม่ต้องไปหาอะไรมาใส่ละ ถ้ามีก็ให้ใส่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องไปสรรหาซื้อมานะคะแล้วก็ของเราเป็นทางลัดเนาะวันนี้สำหรับภายใต้แบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสน้ำอ้อยก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันที่5นะคะของ วันดินโลกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เรา ก็ขอให้พวกเราเนี่ยถ้ารักท่านก็เดินตามรอยพระราชดำรัสของท่านแล้วเราจะได้จริงๆได้อาหารได้อากาศได้สิ่งแวดล้อมนะคะภายใต้แบรนด์น้ำอ้อยก็กลับลาไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ